ราชายาก็ได้มาว่าเทพบุตรรองเท้าแตะ
อืม
enjoy มากขึ้นกับบทบาทต่างๆอยู่ใน
เพื่อน
part โดนไล่ออกแล้วครับ
อ๋อ
ไม่เป็นเป็นใครก็ไม่อยากแบบเสียโอกาส
อืม
ที่เราอยากอยากเล่นอยากแสดงเป็นบทบาทนี้ตีบทแตกครับผม สวัสดีครับซีพฤกษ์นะครับผมเกิดที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมมี สัตว์เลี้ยงชื่อพริกหนุ่มกับฟักทองนะครับมีพี่สาวสองคนมีแม่หนึ่งคนพ่อหนึ่งคนอยู่แล้วครับผมอันนั้น <laughs>
พฤกษ์ชื่อพฤกษ์คืออะไร เออ
อยากรู้จริงอะฮะ
เออ
พี่สาวชื่อจริงชื่อกระปะพฤกษ์ครับผมคนกลางชื่อประกายพฤกษ์ส่วนผมเป็นเศษเสี้ยวครับพฤกษ์ครับ
เราพฤกษ์ครอบครัวต้นมาเลย
น่าดีใจไหมน่าดีใจครับ ใช่
เป็นครอบครัวต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ประกายพฤกษ์เป็นดาวครับ ใช่แต่กาลพฤกษ์ต้นไม้พ่อเป็นคนชอบต้นไม้และบ้านต้นไม้เยอะมากอย่าเรียกว่าต้นไม้เยอะเลยฮะเรียกว่าป่าอเมซอน ปลูกเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอองั้นถามไปเป็นตอนเด็กๆเป็นยังไงโตขึ้นมาท่ามกลางพี่สาวสองคนอะไรยังไงเลย
โตท่ามกลางพี่สาวสองคน
เออ
จริงๆแม่แม่พ่อแม่คือแบบว่าสอนแบบ สอนลูกแบบว่าในวงเงินที่จำกัดอะ <laughs> แล้วเราก็ได้วงเงินที่จำกัดแบบว่าเลี้ยงแบบเท่าเทียมกันอย่างเช่นแบบว่าเอ่อเข้าเข้าปีหนึ่งเนี่ยหมื่นห้าแต่
อืม
แต่คำหนึ่งที่เรารู้สึกประทับใจและแม่พ่อแม่ทำจริงคือแบบถ้า
อืม
ถ้าเข้าปีหนึ่งเมื่อไหร่อะคือเราจะปล่อยแล้วคือปล่อยจนแบบ ปล่อยอย่างนี้แบบไม่ไม่เป็นห่วงเลยอะ
อ่า
แต่ที่จริงเขาก็ห่วงลึกๆแหละแต่แบบไม่ได้แบบคอยตามว่ายังไงนะทำอะไรบ้างนะเหมือนว่าคุณโตแล้วนะปีหนึ่งก็ไปใช้ชีวิตแล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นคนขอเขาเองไหมตรงที่แบบว่าอยากให้เขาปล่อยเราตอนปีหนึ่งหรือว่าเขาเป็นคนพูดเองเลยว่า
อยากให้ปล่อยตั้งแต่มหนึ่งแล้วครับเอาจริง <laughs> แต่จริงๆลึกๆเราก็อยากให้เขาเป็นห่วงแหละแล้วก็แล้วก็แบบโตขึ้นมาก็ไม่อยากให้เขาแบบว่ากังวลว่าเราแบบดูแลตัวเองได้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับผมเพราะตอนนี้ก็พ่อแม่ก็สบายใจแล้วเพราะว่าไม่ได้ขอเงินพ่อแม่แล้วครับ
แล้วช่วงชีวิตที่แบบช่วงที่พ่อแม่แบบว่าปล่อยให้ใช้ชีวิตเองอะตอนนั้นอะใช้ชีวิตยังไง หรือแบบ
ช่วงที่ปล่อยเป็นเป็นที่เป็นเราอะฮะ
อืม
ก็ใช้ชีวิตอย่างที่มีความสุขอยากทำอะไรก็ทำดูแลตัวเองไม่ไปเบียดเบียนหรือทำใครเดือดร้อนอะไรเงี้ย
อืมก็ยังอยู่ในโซนที่ดี
โซนที่ดี
เออ
ดีไหมฮะดีนะ
เออ
ผมว่าในหมู่เพื่อนเรามีเพื่อนทุกประเภทแบบทุกประเภทจริงๆเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ ดีดีเกินไปจนเพื่อนบอกว่ากระซิบหูว่าไอ้ซีมึงแบบ ใช้ชีวิตไม่มีสีสันวะเออก็จริงว่ะแต่ก็ก็ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นอ่ะมันแล้วแต่แบบคนชอบอะไรเงี้ยหรือว่าอ่ะหรือว่ายังไม่ถึงวัยแต่พอมาถึงวัยก็อืมมันก็ยังไม่ขนาดนั้นก็มันมันแล้วแต่ละสไตล์อ่ะเราอาจจะเป็นคนติดบ้านพ่อแม่พี่สาวเงี้ยเป็นคนติดบ้านไม่ไปกินข้าวข้างนอกทำอาหารกินเองเงี้ยเพราะว่า
อืม
พ่อแม่ทำอาหารกินให้ทุกเช้าเย็น
ถ้าถามตอนช่วงมหาลัยที่เพื่อนบอกว่าเอ้ยใช้ชีวิตไม่มีสีสันเลยอะไรเงี้ยเพราะอ่ะเพราะเราไม่ไม่แบบไปทำกิจกรรมหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าติดมหาวิทยาลัย
เราเราเป็นเด็กกิจกรรมนะแต่เราแค่เราไม่ได้
อืม
เราแบบเด็กกิจกรรมแล้วก็ตอนนั้นแบบติดเกม .A อะไรเงี้ยโอ้โหนานมากคอนอะไรเงี้ยโอ้โหเล่นกันมันแบบ
อ่า อืม
เหมือนแบบร้านเกมเป็นบ้านหลังที่สองอะฮะ <laughs> สั่งอาหารมากินอะไรเงี้ยโอ้โหแบบเป็น feel นั้นจริงๆแล้วก็เพื่อนก็แบบชวนไปไหนก็ไม่ไปแบบไปเข้าเมืองบ้างเราอยู่มอกรุงเทพไหมฮะอยู่รังสิตอะไรเงี้ยไม่ได้ไปไหนหรือว่าไป
อืม
ไปแสงสีเสียงตอนคืนบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไป
อืมไม่งั้นคำว่าใช้ชีวิตคุ้มสำหรับซีตอนนั้นอะเรารู้สึกว่าการใช้ชีวิต
ผมว่าเพื่อนผมใช้คุ้มไปหมายถึงว่าเราไม่ได้ไม่ไปขนาดนั้นแต่เราก็ไปบ้างแต่แบบไม่ได้แบบ
อืม
enjoy แบบทุกวันหรือว่า week แล้วแบบบ่อยครั้งอะไรเงี้ยมันแล้วแต่คนอันเนี้ย
อืมแล้วคำว่าใช้ชีวิตคุ้มสำหรับเราอะคือยังไง
ใช้ชีวิตคุ้มผมว่าน่าจะเป็นครบทุกด้านครับไม่ว่าจะไป way ไหนออกกำลังกายหรือว่า activity ต่างๆหรือว่าเข้าเมืองไปเที่ยวคาเฟ่ท่องเที่ยวต่างจังหวัด
อืม
เออแสงสีวิไลอะไรเงี้ยหมดเลย nightlife อะไรเงี้ยหมดเลย
อืมเราก็ทำทุกอย่างแค่ไม่ได้สุดไปทางนั้น
ไม่ได้สุดไม่ได้เยอะเท่าแบบเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วแต่มุมมองคน
อ่า อืมไม่งั้นตอนเรียนเป็นคนยังไงอะ
ตอนเรียนอ่ะเป็น
เออในสายถ้าสมมติในสายตาเพื่อนอะ
สายตาตอนเรียนเหรอครับ
ใช่
เรียนมหาลัย
อืม
ในสายตาเพื่อนเหรอครับเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าแตะไปเรียน ตอนนั้นผมอยากย้อนกลับไปมากคือ
อ่า
เราทำแบบนั้นได้ไงไม่ให้เกียรติโรงเรียนอะเกียรติอาจารย์เลยแต่มองเทพปล่อยฮะมีหลายคนที่แบบใส่รองเท้าแตะแล้วมันสบายแล้วแบบน้ำ ว่า discredit มอปะเนี่ยน้ำท่วมบ่อย <laughs> ฝนตกครับผมฝนมันตกนะมันท่วมแล้วแบบเราก็อยากใส่รองเท้าแตะอะไรอย่างนี้ใช่มันก็แบบชิล
อืม
แล้วมันก็ใส่สบายเราก็ติด ติดรองเท้าแตะมาสักพักหนึ่งจนเพื่อนแบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตลกมีคำหนึ่งที่เพื่อนเรียกกันบ้างถ้าอยากจำซีโอ้ยกูจำมึงได้อยู่แล้วว่า
อ่า
ราชายาก็ได้มาว่าเทพบุตรรองเท้าแตะเทพบุตรรองเท้าแตะ มันควรดีใจไหม <laughs> แล้วเราก็ขำอะไรอย่างเงี้ย
อ่ากลายเป็นภาพลักษณ์แบบนั้นไปเลย
เออ ก็ก็ถ้าเพื่อนคิดตั้งฉายาก็น่าจะมีบ้างแล้วฮะ
อ่า
ใช่
แล้วมุมตอนนั้นฮอตไหมฮอตแบบในมุมที่แบบจะได้กลายมาเป็นนักแสดงเหมือนทุกวันนี้มันมีมุมแบบนั้นไหม
ฮอตแบบไหนอ่ะ ไม่ไม่ไม่มีแต่แค่เราคือเราอ่ะอยากเรียนการแสดง performing art ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วแต่พ่อแม่บอกว่าไอ้พวกเนี้ยมันสามารถเรียนแบบข้างนอกเสริมเอาได้อยากได้วิชาการก่อนเราก็เลิกเรียนแอดอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม
ตอนนั้นยังไม่มีฮะก็เหมือนก็ cast ทั่วไปเรื่อยเปื่อย
อืม
ใช่แต่ก็ดูซีรีส์มาบ้างแล้วก็เอออยากอยากแสดงอะไรเงี้ยอยากดังครั้งตอนนั้นมีความฝันว่าสักครั้งที่เห็นเราในจอแล้วว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็มีแล้วอะไรเงี้ย
อื อืม
มีภาพตัวเองไว้แล้วตอนนั้น
แต่
ว่าอยากทำอะไร
เคยเกิดแล้วใช่เคย
รู้ตัวเองแล้ว
อืม
อืม
แล้วมันมีอะไรที่ทำให้แบบรู้สึกว่าอยากทำตรงเนี้ย
อยาก
ที่จุดประกายเราอะไรเงี้ย
จุดประกายอยากทำในในวงการแหละครับการแสดง
ใช่ใช่
ตอนแรกเราไม่ได้มองเลยครับตั้งแต่เข้าดูมันดิมาก็เจอเพื่อนหลายคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำเพจท่องเที่ยวทำคลิปเกรียนๆแบบภาษาเพื่อนกันแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมาแล้วก็มีวันหนึ่งที่แบบพี่ออฟอยากทำซีรีส์ก็ได้เล่นอะไรเงี้ยเราก็ฝึกฝนมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็
อืม
enjoy มากขึ้นกับบทบาทต่าง
อืมอ๋อเหมือนโอกาสมันพาเราไปมากกว่า
ๆใช่ใช่ต้องขอบคุณพี่ออฟด้วยฮะที่พาเข้าแบบการแสดงก็หนุกหนุกหนุกดีเราก็ดูอยู่แล้ว
ถ้าพี่ย้อนกลับไปก่อนเข้าก่อนที่ตอนพี่เอามาชักชวนอ่ะตอนนั้นอ่ะเรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นเราก็อยากเข้าแล้วแต่เขาเรียกว่าโอกาสคนเรามันไม่เท่ากันอะเนาะเรารู้สึกตอนนั้นเราก็ไม่ได้เอาตัวเข้าไปอยู่ในการแสดงจริงๆแต่เราก็
อืม
cast โฆษณาประกวดเดินแบบอะไรใดๆอย่างเงี้ยทั่วไปก็เหมือนเห็นมากหน้าหลายตาขึ้นแล้วก็ตั้งแต่เข้าดูมันดิก็ ไอแม็กเข้าไปก่อนสี่คนแล้วเราเป็นคนที่ห้าเงี้ยก็คุยกันมาคุยกันมาเรื่อยเปื่อยเก็บประสบการณ์เจอ connection คนนู้นคนนี้บ้างก็เก็บเก็บมาเรื่อย
อืมช่วงอยู่ดูบันดีเป็นยังไงบ้าง
ๆใช้ชีวิตแบบมีสีสันจริงๆอะ
<laughs> อันนี้คือสีสันที่แท้ทรู
ใช่ก็รู้สึกจริงๆสนุกมากเพราะว่าเป็นกลุ่มเพื่อนแบบชิลๆตอนนั้นคือแบบ ไปไหนไปกันสุดเล่นกันสุดไม่ว่าไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดพักที่ดีที่ดีๆกินฟรีอยู่ฟรีอะไรเงี้ยตอนนั้นเราไม่มีชีวิตแบบนั้นเลยแต่เราก็เข้าใจอ๋อคำว่าเป็น
อ่า
YouTube Influencer หรือว่าทำอะไรที่แบบรีวิวอะไรมันก็จะมีแบบ feel feel นั้นเราก็รู้สึกว่าเออ enjoy เออ มันก็สนุกแต่ที่จริงมันก็เหนื่อยนะฮะเวลาทำคลิปใดคลิปหนึ่งก็ต้องแบบคิดคอนเทนต์เวลาปล่อยหรือว่าทำคอนเทนต์อะไรดีให้คนน่าสนใจหรือว่าเราจะสนุกกันแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมเหมือนเวลาเราดู YouTube อะทุกคนจะดูมี energy แล้วตัว
ไอ้ป๊อปปี้อะที่สุดฮะ <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังไม่ไม่
<laughs>
drop ครับ
เอาทุกวันนี้ก็ไม่ drop
<laughs> พูดมากกว่าเดิมแพร่มมากกว่าเดิม <laughs> หยอกหยอก
อ้าวแล้วเราแล้วเราตัวนั้นตอนนั้นอะเป็นสายแบบไหนอะคืออยู่ใน
โหตอนนั้นแบบ
part ไหนของเพื่อนๆอ๋อ
อยู่ใน part โดนไล่ออกแล้วครับ บอกว่าเอามาทำไมเพิ่งมารู้ตอนหลังเหมือนกันแต่รู้ตอนแรกก็คงแบบเคืองๆแต่ก็เข้าใจนะเพราะว่าตอนนั้นเราแบบใหม่มากเราแบบเกรงกล้องไม่รู้พูดอะไรเราควรทำอะไรแต่ใจมันรู้แต่เรายังทำไม่ได้อะเหมือนมันก็เป็นประสบการณ์ที่
เออ อืม
ต้องค่อยๆฝึกมาคุยกันมากขึ้นเราต้องทำอะไรสิ่งไหนมันเป็นยังไงแล้วก็ถ้าลองเราเอาเป็นคนดูหรือเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ฝึกมามากขึ้น จนถึงวันนี้
นานไหมกว่าเพื่อนจะเลิกคิดว่าเอามันออกได้แหละอะไรเงี้ย
ฮะน้ำตาไหลไม่ใช่ ไม่วันนี้ไม่แน่ใจฮะแต่ก็กว่าจะรู้ก็คือนานเหมือนกัน <laughs> ก็เพิ่งมารู้แต่ก็เข้าใจถ้าในมุมมองนั้นใน
ไม่แน่ใจเออ อืม
feel นั้นเราก็ย้อนกลับไปว่าเอ้สองสามเดือนแรกเราทำอะไรบ้างกับ
อืม
การยืนยืนเงียบถ้าเพื่อนไม่ส่งอะไรเงี้ยเราก็ต้องหา character ของตัวเองโดยที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นใครแต่ก็ต้องเป็นตัวเองหรือว่า energy ในการพิธีกรอะไรเงี้ยมัน
อืม
ก็ต้องฝึกไป
อืมตอนนี้ถือว่าเชี่ยวหรือยัง
เอ่อ พูดเก่งขึ้นมากกว่าแต่ถ้าเป็นพิธีกรจริงเราไม่ขนาดนั้นเราคิดว่าก็เป็นเราแต่ energy เพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็น่าจะสนุกในความเป็นเรา
อืมในความสนุกของการเป็นยูทูบเบอร์มันคืออะไรสำหรับซีอะ
โอ้โห
เพราะว่าตอนไปทำเราเออเออ
มันแล้วแต่คนถ้าเป็นถ้าถ้าเป็น part ผมเราพูดได้แต่ part อื่นมันก็จะมีหลายแบบ คนที่เขาทำแบบ เครื่องสำอางหรือมันมีหลายแบบ
อืม
ใช่ของเราเป็นเป็นของเราจับฉ่ายอยู่เหมือนกัน <laughs> เราเป็นจับฉ่ายแกล้งคน travel แล้วก็ทำคอนเทนต์ต่างๆนานารู้สึก
อืม
รู้สึกสนุกฮะเวลาอยากทำอะไรก็อยากทำแต่ที่ชอบมากสุดก็คือการกลับไปเที่ยว
อ่า
ต่างประเทศด้วยต่างจังหวัดอะไรที่ไม่เคยไปเราพักโรงแรมแล้วก็วิวอะไรเงี้ยเราชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยอยู่แล้ว
อืม
เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่ happy มากๆก็สนุกมาก
อืม เสียดายเนาะตอนนี้ไม่ได้ทำ
ๆที่จริงมีที่จริงที่จริงมีตอนแรกปี
เที่ยวเออมันไม่ค่อยอืม
ปลายปีที่แล้วหรืออะไรจากนัดกันไปเที่ยวแต่มีโควิดพอดี ก็เลยแบบว่าเออ
อืม
plan เอาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้คิวแต่ละคนเริ่ม
อืม
กระจายกระจายไปทำสิ่งที่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมารวมตัวกันยากแต่ก็เจอกันตลอดนะฮะ
อืมก็เลยทำให้ปีสองปีมานี้แล้วก็เลยรู้จักปี
จริงๆมันมันแอบภูมิใจนะบางทีเราอาจจะไม่ได้คุยกับทุกคนแต่มันเห็นแบบทางแรกไปแล้วทุกคนแบบ
เออ
เออเราโตขึ้นเติบโตขึ้นไปเว เอ็ม ซี บ้างหรือ
อืม
ถนัดด้านนี้บ้างหรืออะไรเงี้ยมันทำให้สนุกแล้วก็มาโคจรแบบ งานมีตก็เอาป๊อปปี้เป็นพิธีกรเออก็เก่งขึ้นทำไมมึงเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบเออภูมิใจแบบเออเอ้ยเราไม่เคยแบบ
อ่า
ที่จริงมันก็เก่งอยู่แล้วแหละเราก็เห็นเหมือนการพัฒนาการไปเรื่อยเพราะเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานอะไรเงี้ยมันก็มีหลายๆอย่างที่ เห็นแล้วรู้สึกภูมิใจในตัวเพื่อนเพื่อนก็รู้สึกภูมิใจในตัวเราอะไรที่มีวันนี้เนี่ยพูดและซึ้งเพราะป๊อปปี้ก็พูดในในในเวทีอะไรเงี้ยเออ
อ่า
ไม่ได้คุยกันแบบลึกขนาดนั้นเหมือนกันเป็นบางครั้งอะไรเงี้ย
อืมไม่ร้องไห้นะวันนี้
ไม่ร้องไม่ร้องร้องครับไม่มีใครร้องครับ <laughs> คันคอเลย
ไม่ร้องไม่ร้องอะไร
ไม่ร้องเข้มแข็งครับเข้มแข็ง
อืม ไม่งั้นตอนที่เหมือนพอเริ่มเหมือนทุกคนเริ่มรู้ว่าตัวเองชอบอะไรเงี้ยตอนแตกแตกสายอย่างเงี้ยเราก็ชัดเจนของเราเลยใช่ไหมว่าเราอะมาเวนี้
ใช่ใช่เราเราเราชัดเจนตั้งแต่เรื่องแรกที่เราแล้วครับเราอยากมีมี
อืม
passion มากแล้วก็สนุกกับการแสดงบทบาทใหม่ๆอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสเข้ามาเราก็
อืม
ไม่เป็นเป็นใครก็ไม่อยากแบบเสียโอกาส
อืม
ที่เราอยากอยากเล่นอยากแสดงเป็นบทบาทนี้อะไรเงี้ยมันก็ฝึกฝนมันคือการ การเรียนรู้ฝึกฝนเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่ฝึกการแสดงมันแบบ
อืม
สังคมเจอคนใหม่ๆฝึกวินัยหรือการทำงานหรือ โหเยอะมากอ่ะมันเหมือนการเข้าโรงเรียนเรียนทุกวิชาไงพี่นึกออกไหมว่าเวลาแบบออกกองหรือว่าทำงานอีเวนต์ใดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการฝึกหลายๆอย่างไม่ใช่แค่เราออกงานมาหาเงินนะ ไล่เงินมาจบไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นหรือว่าทำงานเสร็จหรือคุยงานเสร็จไม่รู้จักกันอะไรมันไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ย
อืมคุณจำครั้งแรกที่แบบไปกองในฐานะแบบนักแสดงอะไรเงี้ยได้ไหมมันประหม่าแค่ไหนยังไง
โอ้โหมาก จำไม่ได้ขนาดนั้นแต่แต่รู้สึกว่าประมาทไหมก็มีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ที่ต้องทำอะไรใหม่ๆแล้วก็เจออะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีความรู้สึกนั้นอยู่แล้วแล้วกดดันตัวเองอะไรเงี้ย แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรเราก็ต้องเข้าคลาสฝึก acting มากขึ้นเรียนรู้ตอนนั้นเรียนรู้เลยครับ acting เรียนกับพี่ก้าเราไม่ได้สอนแค่การแสดงอะเราสอนสภาพแวดล้อมกองกล้องหรือความรู้สึกคนถ้าเราเล่นได้หรือเล่นไม่ได้หรือความกดดันที่ได้รับจากคนภายนอกอะไรเงี้ย
อืม
ใช่เราต้องสลัดออกไปให้ได้หรืออะไร หน้าหน้าที่เราก็คือแสดงให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าถ้าให้คนจดจำเราในฐานะนักแส แสดงเนี่ยอยากให้คนจดจำแบบในภาพแบบไหน
ในฐานะนักแสดงฮะก็อยากให้คนจดจำว่า
ใช่
จริงๆผมว่าผมมองทุกคนเลยนะว่าคนที่ อยากเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยก็อยากให้จดจำว่าคุณเป็นนักแสดงคุณเล่นได้หลายบทบาทคุณตีบทแตกทุกคนหวังว่างั้นอยู่แล้วครับผมว่ามันเป็น point หลักของเป็นนักแสดงเลยเพราะมันคือเล่นให้คนเชื่อว่าคุณเป็นตัวละครนั้นได้สมจริงมากที่สุดอะไรเงี้ยอย่างเช่นไปดูฮอลลีวูดโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยมันคนเขาอินมากหรือว่า ยังไม่ทันซีรีส์เริ่มด้วยซ้ำเอา character นั้นไปใช้ชีวิตจริงหรือว่าการกินหรือต้องลดน้ำหนักอะไรอย่างนั้นมันแบบโอ้โหอันนั้นคือสุดยอดผมยังทำไม่ถึงขั้นนั้นแต่ก็เออก็เข้าใจ
อืม อ่า อืม
ในการแสดงเลยเคยอ่านบทความหรือ YouTube ฟังมาบ้างหลายคนที่เป็นนักแสดงฮอลลีวูดอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็อยากตีบทให้แตกแล้วก็ อยากแสดงให้รู้สึกว่า character มันต่างกันไปมากก็น้อยถึงตัวละครจะมีนิสัยที่แบบคล้ายกันหรืออะไรเงี้ยเราจะนำเสนอให้มันแตกต่างกันยังไงในด้านบุคลิกหรือว่าน้ำเสียงน้ำหนักเสียงหรือสีหน้าอะไรเงี้ยมันหลายอย่าง
อืม
ใช่เพราะเราต้องรู้จักนิสัยของตัวละครนั้นก่อนอะไรเงี้ย
อืมนอกจากนั้นตอนนี้ก็อยากให้แฟนๆจดจำในบทบาทไหนคะผลงาน
บทบาทแบบว่า
ตอนนี้
ใช่ตีบทแตกครับผม
<laughs>
<laughs>
อืม
แล้วก่อนจะมาเป็นซีพฤกษ์ทุกวันเนี้ยมันมีจังหวะที่แบบโอ๊ยเหนื่อยไม่อยากอยู่ต่อไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยเอ่
มีอยู่แล้วพี ผมว่ามีทุกคนอยู่แล้วแต่เราเรา
อ
เราเป็นคนที่มันมีนะแต่เราไม่ได้เก็บมามาคิดแล้วอะเรารู้สึกว่า ก็ทำให้ดีที่สุดของเรามันอาจจะมีบ้างในวันวันที่เราเหนื่อยล้าหรือว่า อารมณ์แบบเหนื่อยจริงๆอะไรมันอาจจะคิดบ้างว่าเราทำหรือว่าโดนคำติชมแต่เราเป็นคนแบบชอบโดนแบบคำติอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบชอบร้อยเปอร์เซนต์ว่าต้องติร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ติที่เพื่อที่จะไปพัฒนาในมุมมองแบบไหนเพราะว่า
อ่า อืม
เราทำให้ทุกคนแบบ ชอบตัวนักแสดงทุกเรื่องไม่ได้หรอกเพราะว่าคนเรามันมันมีแบบ ความคิดต่างกันอะมันก็คือการแสดงความคิดเห็นเราก็เอาไปปรับปรุงใช้ให้มันแบบออกมาดีให้มันอยู่ในตัวละครนั้นมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเป็นตัวบุคคลที่แบบเป็นที่พึ่งทางใจที่ยึดเหนี่ยวอะไรเป็นพิเศษนะ
ที่ยึดเหนี่ยวอะ
เออที่แบบอาโทร
ใช่
เรา
คุยกับพ่อแม่หรือแบบโทรคุยปรึกษาใครหรือเปล่าเอาเหรอ
พี่ออฟ <laughs> ทุกวันนี้บอกพี่ออฟเป็นเหมือนพ่อพี่เพื่อนผมแล้วอะแล้วคือแบบ
ที่เพิ่งเออ
คุยมากกว่าพ่อแม่อีกอะตอนนี้รู้สึกแบบ
อืม
พี่ออฟเป็นที่พึ่งทางใจแบบมากๆมากๆแล้วก็ตอนนี้ที่ปัจจุบันก็เป็นหนูนิวที่เป็น partner ที่ทำงานด้วยกันแบบโอ้ยหลายอย่างมากๆซึ่งแบบผ่านอะไรมาเป็นปีแล้วก็ครอบครัวดูมันดิทุกคนเลยรู้สึกว่า มันเป็นกำลังใจที่ดีมากเรามองกลุ่มนี้เป็นเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวหลักของเราไปแล้วอะใช่เหมือนพี่ออฟเป็นแบบ เป็นเป็นพ่อที่กำเนิดลูกอะ เป็นทีมฟุตบอลแล้วฮะตอนนี้
อ่า
<laughs> ใช่ก็เรียนรู้แล้วก็ teach กันมา ปรึกษากันน้องอะไรอย่างเงี้ยก็ปรึกษากันให้กำลังใจกัน
แต่ทุกวันนี้แบบครอบครัวได้บอกไหมว่าแบบเขาภูมิใจในตัวเรา
น้องเล็ก
ไม
เออน้องเล็กขอ่งบ้านเนี่ย
พ่อแม่เป็นคนน่าจะเป็นคนเขินไม่ได้ขนาดนั้นแต่เรารู้สึกกลับไปก็จะมีมุมมองนั้นชอบแบบพ่อชอบแบบแชร์แบบว่าไปในกลุ่มแบบ คนเฒ่าคนแก่ <laughs> อะไรอย่างนั้นอ่ะเข้าไปแบบนั้นแล้วแบบ พ่อเขา เขาไม่ get หรอกอะไรเขาเขาแบบไม่ได้สนุกหรอกอะไรเขาไม่ได้รู้จักไงเขาคนแบบห้าสิบหกสิบอ่ะ
อืม
ไปดูลูกเล่นเรื่องนี้นะอะไรก็แอบดีใจเออพ่อยังแบบสนใจทั้งที่แบบไม่เคยคุยกันเลยนะว่า
อืม
พ่อไม่เคยแบบว่าเออภูมิใจในตัวลูกนะหรือว่าอะไรแต่แอบแชร์อยู่ลึกๆก็เออน่ารักดีแต่ก็แอบเขินแบบ <laughs> อย่างเงี้ยแต่แม่ก็เคยพูดพูดอยู่เสมอครับผมใช่
อืมเขาพูดว่า
ทุกวันก็อยากให้กลับบ้านถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านนะลูกแม่พูดคำนี้แล้วนะงานงานลูกอยู่ที่กรุงเทพครับแม่อะไรเงี้ย ใช่
แล้วทุกวันนี้ซีภูมิใจในตัวเองยังไงบ้าง
ภูมิใจในตัวเองไหมภูมิใจนะครับภูมิใจรู้สึกว่า เราเราภูมิใจในตัวเองตรงที่ เราโตขึ้นนะพี่เราเราถ้าพูดตรงเรายี่สิบเก้าแล้วเราเจออะไรมามาหลายอย่างแล้วก็ ปรับใช้ในตัวเองอ่ะถูกบ้างผิดบ้างมันก็เป็นคนปกติมนุษย์ปกตินักแสดงก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิต กินอยู่ต่างๆนานาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า ภูมิใจตรงที่ ได้ได้ตั้งใจทำผลงานแต่ละชิ้นให้ออกมาเต็มที่อ่ะแบบบางทีก็แบบเหนื่อยล้าแต่เฮ้ยเราก็ผ่านมาได้นะ เราคนอื่นก็ผ่านมาได้ทำไมเราผ่านไม่ได้เราก็ต้องปรับจูนทัศนคติให้ดีขึ้นเข้าใจคนมากขึ้นใส่ใจคนรอบข้างมากขึ้น
อืม
ซึ่งอันเนี้ยผมรู้สึกแบบ ทัชมาก คุยกับพี่เราเราชอบประโยคนึงมากเราควรเป็นความสบายใจให้กันเรารู้สึกว่ามัน จริงๆเราต้องเป็นความสบายใจให้คนแบบรอบข้างเพราะยิ่งโตมาคนรู้จักก็ยิ่งน้อยอะไรอย่างเงี้ยที่จริงเราแบบต้องใส่ใจคนรอบข้างบ้างเพื่อนบ้างกลุ่มไลน์หรือโทรไปหาถามไถ่บ้างไม่ใช่หายไปเลยเพราะยิ่งโตมาเราก็รู้สึกแบบ โดดเดี่ยวอะที่ในใจแบบคิดไปไกลมากกว่านั้น โอเคบ้านพักคนชรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็คิดจริงนะแบบว่า มันก็ไม่อยากให้ใครมาแบบลำบากเพราะดูแลเราอะไรเงี้ยเขาคงมีงานหรือทำอะไรก็คงไปนัดกับหาแก๊งลมแก๊งก่อนปะทุกคนบ้านพักคนชราอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันที่ดีๆก็มีจ่ายเป็นเดือนไปอย่างเงี้ย ไปเอาสังคมเรื่องนั้น
อ่ะโอเคสุดท้ายอยากเห็นตัวเองอะเติบโตไปในแบบไหน อยากเห็นใครซีพฤกษ์ในวันนั้น
อยากเห็นผมเติบโตในแบบไหนเหรอครับ
เออ
อยากเห็นเติบโตในแบบ สิ่งใหม่ๆเรามัน ชีวิตมันคือการเรียนที่แบบไม่รู้จบอะมันก็มีสิ่งใหม่เข้ามาให้เราแบบท้าทายไม่ว่าจะเป็นแสดงหรือว่าสิ่งใหม่ที่เราอยากทำอย่างเช่นขายเสื้อผ้าหรือว่า บางครั้งอาจจะเป็นแบบ เปิดร้านอาหารหรือเปิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยาก เห็นเราแบบทำสิ่งใหม่แล้วประสบความสำเร็จไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ย ได้เริ่มต้นด้วยตัวเองไม่ได้เริ่มต้นจากใครทำด้วยตัวเองแล้วเป็นหัวหน้างานและแจกจ่ายแล้วก็ ผลิตเป็นผู้ผลิตอะ <laughs> แบบนั้นอะไรเงี้ยเป็นเจ้านายตัวเองอะไรเงี้ยใช่สักวันฮะแต่ตอนนี้ยังไม่เป็น
ยัง
ตอนนี้พี่เอาเป็นเจ้านายผม
คิวยังว่างจ้างได้ไหมคะตอนนี้คิวยังว่างจ้างได้อยู่ไหม
<laughs> อะไรนะฮะ ผมไม่ว่างเลย ไปเที่ยวกันเถอะ <laughs> ก็สนุกฮะสนุกดีเป็นช่วงชีวิตหนึ่ง
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ